สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตคุณมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะหลิงนะคะจะมาทำสบู่นะคะ เนื่องจากช่วงนี้เนาะข้างนอกนะคะ ไวรัสแบบเยอะมากๆเลย หลิงก็เลยคิดนะคะ สูตรด้วยตัวเองเนาะว่า อยากจะทำสูตรที่เป็นสบู่เนี่ยขจัดล้างแบบพวกสิ่งสกปรกให้ออกได้เยอะที่สุดนะคะ หลิงก็เลยจัดทำสูตรนี้ขึ้นมานะคะ สูตรที่ได้ทั้งฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็สูตรช่วยกระชับผิวนะคะ ก็จะเอามาผสมกับทำแบบง่ายๆมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีทำกันดูนะคะ อันนี้เป็นเกสลีนนะคะ เกรด A เนาะ อันนี้จะเป็นออร์แกนิกนะคะ อันนี้หลิงก็ไปหาซื้อมานะคะ เราก็ใช้วิธีง่ายๆเลยก็คือต้มแล้วก็ผสมกับสมุนไพรแล้วก็ใส่น้ำมันหอมนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะไปปรับแต่งใช้ยังไงก็ได้นะคะ แต่ที่หลิงเอาสูตรนี้มาบอกนะคะ เพราะว่าหลิงใช้กับตัวแล้วมันรู้สึกแบบดีมากเวลาที่ออกไปไหนนะคะ แล้วกลับเข้ามาเนี่ยเราต้องรีบอาบน้ำล้างตัวเลย เพราะช่วงนี้คือมันแพร่ระบาดเยอะมากๆค่ะ พอเวลาหลิงใช้แล้วหลิงรู้สึกแบบสะอาดมากๆเลยเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือสมุนไพรที่หลิงเอามาใช้นะคะ ก็จะมีพวกไพลนะคะ ไพลขมิ้น ใบส้มป่อยนะคะ ใบเป้านะคะ พวกการบูนะคะ มะกรูดเนาะ ตะไคร้นะคะ แบบแห้งแล้วก็มาป่นละเอียดเลยนะคะ ปั่นให้ป่นละเอียดแบบนี้เนาะ แล้วหลิงก็จะเอามาใช้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ หลิงจะต้มเกสลีนก่อนนะคะ